สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะ เมื่อวานวิเคราะห์ให้แล้วนะคะ ในช่วงของ Let's Trade Live นะคะ ถ้าวันจันทร์ใครหาวิดีโอวิเคราะห์ราคาทองคำเราไม่เจอนะคะ ให้ไปดูที่ไลฟ์แล้วก็ชื่อรายการ Let's Trade Live นะคะ ตรงนั้นจะว่าวิเคราะห์ให้หลายอย่างเลย โดยเฉพาะคู่ทองคำก็วิเคราะห์ให้เหมือนเดิมเป็นคู่แรกประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็วิเคราะห์ให้เฉพาะทองคำนะ ถ้าเป็นวิเคราะห์รายวันเนาะ โอเค มาดูราคาทองคำกันวันนี้เป็นไงบ้าง Channel ราคานะคะ เหมือนเมื่อวานเลยนะครับ อยู่ที่ สอง สาม ขอโทษค่ะ สองสี่สามหนึ่งจุดสี่ศูนย์ ด้านบนนะคะ ด้านล่างอยู่ที่ สองสองเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลาง Channel พอดี เอาไงดีเนี่ย จะขึ้นหรือลงใช่ไหม บอกเลยว่าแรงซื้อแรงขายตอนนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแรงมาก แรงขายก็ยังไม่มานะคะทุกคน แต่ว่ามันลงกลาง Channel แล้วเนี่ย แล้วก็เหมือนกับโมเมนตัมขาขึ้นมันลดเนาะ ทีนี้มันก็แบบว่ามีโอกาสมาฝั่งข้างลงลงมากกว่านะ ถ้าเป็นมุมมองของ Time Frame Weekly นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อไปดู Time Frame ย่อยก่อน Time Frame ย่อยนะคะ วันนี้ set Channel ของระดับ เอ่อ Daily แล้วนะคะ ด้านบนอยู่ที่ สองสี่สี่เก้าจุดเก้าหก นะคะ ซึ่งเป็น All Time High ล่าสุดนะคะ ด้านล่างนะคะ เมื่อวานยังไม่เซตวันนี้เซตแล้วนะคะ อยู่ที่ สองสามสองห้าจุดสองสาม นะ อันนี้คือกรอบล่างของ Channel Daily นะ ลงมา test บริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของตรงนี้พอดี แล้วก็มีการ rebound ตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานเป็นแท่งเขียว วันนี้เป็นแท่งแดง แล้ววันนี้เอาไงต่อนะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วสัญญาณ Blue Dot ข้างล่างมานะครับ ซึ่งตัวสัญญาณนี้จะบ่งชี้ว่าแรงแรงขายเริ่มพักตัวนั่นเองนะทุกคนนะ ไม่ใช่แบบว่าเห็นสัญญาณ Blue Dot มาปุ๊บ buy สวนอะไรอย่างนี้ ยังไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะ มันเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าแรงขายมันตกประมาณนี้ หรือว่าหยุดเล่นฝั่ง sell ได้แล้วประมาณนี้นะ โอเค เราพิจารณาใหม่ แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เราต้องพิจารณาตัวอื่นประกอบด้วยนะครับ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ ที่ time frame daily นะคะ น้อยทั้งคู่เลย ทั้งแรงซื้อทั้งแรงขายไม่มีนะครับ อ่ะมาดูสี่ชั่วโมงหน่อย สี่ชั่วโมงเมื่อวานนะครับ เราบอกว่ามีโอกาสลุ้นการ rebound เมื่อวานมันจ่อ test อยู่ที่บริเวณ เอ่อ สองสามสี่เจ็ด นะ ทุกคนมัน test ไปแล้ว แล้วเราบอกว่าเราให้ buy นะ ช่วงที่ไลฟ์เราบอกว่าให้ buy เก็บที่ ห้าสองถึงห้าสี่ เมื่อวานแนะนำ ที พี ให้ที่ ห้าสอง มันคงไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันไปติดอยู่ที่ สองสามห้าแปด คือเลยจากระยะที่เรามองไว้อีกนะ วันเราแนะนำที่ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบสี่ ใช่ไหมมันไปจอดที่ ห้าสิบแปด ซึ่งมันก็สัมพันธ์กันกับว่าเมื่อวานมันพยายามขึ้นมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะทุกคนก็แหลมเกินไปติดอยู่ตรงเนี้ย วันนี้ก็ตีกลับลงมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่า test แนวต้านใหญ่อยู่ทีเดียว สัญญาณ Red Dot ก็มาก็คือหยุดเล่นฝั่งซื้อก่อนนิดนึงนะครับ ตบลงมา เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูต่อนะแท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้ตอนนี้แรงขายก็ค่อนถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่อีกหนึ่งชั่วโมงมันจะจบแท่งเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันจะมาต่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้แท่งราคาลงมาอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็หมายความว่าตัวของแรงขายนั้นกลับมาได้เปรียบนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เนาะเขาหลุด แอล เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาใช่ไหม แล้วก็ติด support ตรงนี้ สอง สาม สอง ห้า rebound ขึ้นไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย อีกครั้ง ซึ่ง turn มาเป็น resistance รอบนี้ ถ้าตบลงมารอบนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยจะลงหรือจะขึ้นนะ หลายๆคนมีคำถามแบบนี้นะ ถ้าแรงขายไม่มาต่อนะคะมีโอกาสที่จะปีนใหม่นะคะ แล้วขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ โอเค แต่ถ้าแรงขายมาต่อนะครับ ฟาดซ้ำข้างล่างนะ หรือว่าทำ low ใหม่ได้นะ เพราะฉะนั้นจะดูยังไงเราวันนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดู time frame ย่อย ขอดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง ตอนนี้พยายามปีนขึ้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ถอยลงมานะ ถ้าปีนขึ้นใหม่ก็เหมือนที่บอกนะนะ ว่ามันอาจจะ test สูงขึ้น เมื่อวานเราเล็งเลเวลสองนะ ที่แบบว่าถ้าราคามันปีนเลเวลห้าสี่ได้ มันจะไป เจ็ดสอง เนาะ เมื่อวานอะอันนี้ concept นี้ก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นติดตามดูเนาะ เนี่ยมีโอกาสอยู่ทีเดียวสำหรับ time frame เอช หนึ่ง แต่ตอนนี้มุดลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกแล้วเนี่ย เอาไงดีเนี่ย อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูย่อยกว่านี้ สามสิบ เพิ่งจะเป็น แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วถอยลงมา สิบห้า สิบห้า โอเค เมื่อวานเราบอกว่าถ้าราคา test สี่สิบเจ็ด ไปถึง ห้าสิบสอง แล้ว มันถอยกลับ เราบอกว่าเราจะอยากมารอ buy แถว สามสิบเก้า ใช่ไหม อันนี้ยัง concept นั้นยังอยู่อยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ราคาถอยกลับลงมาแล้วเนี่ย อย่าหลุดตรงนี้นะ มันถึงจะขึ้นนะครับ แถวนี้เลย สองสามสามแปด อย่าหลุดนะครับ ถ้าถอยลงมานะ่ะ ถ้าหลุดนี่โอ้โห มีลุ้นนะครับ test ซ้ำและลงต่อได้ แต่ถ้าไม่หลุดลงมา test แถวนี้ได้จริงๆ แล้วมีโอกาสที่จะ rebound ตัวสูงขึ้นในมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของเราข้างล่างวันนี้คือตรงนี้เลยนะครับทุกคน แถวบริเวณ สองสามสามแปด สองสามสามเจ็ด นะ ซึ่งเมื่อวานเราบอกว่าเราจะรอ buy แถว สามเก้า นี้เราก็ยังคงคอนเซปต์นั้นอยู่นะ แล้วก็เราบอกว่าเราจะ stop loss ใต้ สองสามสามศูนย์ นะครับ <laughs> ต้องตั้ง stop loss นะ ช่วงนี้ราคาเขาก็เหวี่ยงแรงนะ จะบอกให้ แล้ว ที พี ตรงไหนล่ะ ที พี ที่เดิมเมื่อวาน ห้าสอง ใช่ไหม วันนี้ก็จะแนะนำที่เดิมนะ ใครจะลองนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าจุดที่เราให้ระวังคืออันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นดูผลเขาก่อน ดูผลอะไร ดูผล สี่ ชั่วโมง จบแท่งนี้แล้วมาต่อไหมแรงขาย อ๋อ ถ้าไม่มาต่อก็มีโอกาสที่จะปีนใหม่ คือเทสข้างบนซ้ำ โอเค เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นรู้แนวโน้มอย่างนี้แล้วเราก็มาเช็ค support กับ resistance สำคัญบ้างดีกว่านะครับ ถ้าหลุดลงข้างล่างไปไหนบ้าง ถ้าขึ้นข้างบนไปไหนบ้าง ประมาณนี้ โอเค บอกแล้วนะว่าเป็นขาลงนะคะ แต่ว่าเป็นขาลงครั้งแรกแล้วก็มีการ rebound เนี่ยอาจจะยึกยักบริเวณนี้นิดนึงนะคะ มันบ่งชี้ว่าแรงขายมันเริ่มพักตัวประมาณนี้ ถ้ามันพักตัวนี่มันก็มีโอกาส rebound พอ rebound เนี่ยมันก็มีด่านให้ทดสอบคือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ปีนไหม อันนี้ยังถ้าปีนได้มันจะขึ้นไปสร้างกรอบราคาบน พอสร้างกรอบราคาบนเนี่ยก็มีคำถามต่อว่า เจ็ดสองถึงเจ็ดสี่เนี่ยใช่กรอบราคาบนหรือยัง หรือว่าขึ้นไปได้อีกตรงนี้ ศูนย์หก สองสี่ศูนย์หก ใช่ไหม หรือว่าเป็นตรงนี้เลยเนี่ย สองสี่สามหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแกผ่านด่านตรงนี้ให้ได้ก่อน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ให้ได้ก่อน เพราะนี้ขึ้นไปแล้วโดนตบลงมานั่นเองเนาะ อุ้ยเราไปก็เหล่ายาว เอาเมื่อไหร่ เอ่อ support จะมา ถ้าลงข้างล่างนะคะ ถ้าหลุดจาก สองสามสาม ใช่ สองสามสองห้า ไปไหน ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษ กรอบล่าง สี่ ชั่วโมงที่ สองสามสามหนึ่ง นะคะ ไปไหนนะคะ ถัดลงมาจากที่ สองสามสองห้า อันนี้คือ support สำคัญนะ และถ้าหลุดตรงนี้ลงมาอีกนะคะ ก็เป็นสุดระยะสวิงรายวันพอดีเลยของวันนี้นะคะ อยู่ที่บริเวณ สองสามศูนย์หก ถึง สองสามศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค เห็นข้างล่างแล้วนะ ทีนี้มาดูข้างบน เพราะว่าเราบอกว่ายังมีโอกาสอยู่ resistance ใกล้สุดตอนนี้คือตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ที่เขาหลุดลงมาแล้ว turn มาเป็น resistance อัตโนมัตินะคะ ที่ สองสามสี่เก้า สองสามห้าหก ถึง ห้าแปด แล้วก็เลเวลถัดมาคือ สองสามเจ็ดสอง ถึง เจ็ดสี่ นะครับ ขึ้นมาอีกคือตรงนี้ สุดระยะสวิงรายวันของวันนี้เลยนะครับ ที่บริเวณราคา สองสามแปดสี่ นะคะ และถ้าปีนไปมากกว่า สองสามแปดสี่ นะคะ ถึงจะเป็น สองสี่ศูนย์หก แล้วก็ สองสามสามหนึ่ง นั่นเองนะครับ ในกรณีที่ยังจะรักษาคอนเซปต์การเป็นขาลงได้อยู่คืออย่าไปเกินบริเวณ สองสี่สามหนึ่ง นะ โอเค ถ้าไปเกินบริเวณนี้นี่แบบว่า เออทำ all time high ใหม่ไปเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือยังมีโอกาสลุ้น rebound สูงขึ้นได้ แต่สูงกว่าสูงกว่า ห้าสิบแปด ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าที่ เอ็ม สิบห้า อย่าลงต่ำกว่าแถวบริเวณ สองสามสามแปด test ได้แต่อย่าหลุดประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดนี่ก็รอลุ้นนะ support ถัดไปแล้วก็อาจจะลงต่ำไปถึง สองพันสามร้อย ได้เลยนะครับ โอเคเนาะสำหรับราคาทองคำวันนี้เข้าใจคอนเซปต์และอย่าลืมเช็คข่าวในตารางนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย